อีกอย่างก็ที่
โอเคครับผม เดี๋ยวจะมาพาสาธิตวิธีการประกอบโช้ค วิธีการประกอบซีลโช้ค รถ ซี บี อาร์ สามร้อย นะครับ อันนี้ก็ผมก็รื้อไปหมดแล้วล่ะ ก่อนอื่นก็ นี่ครับ ใส่ไปก่อนเลย ใส่ไปก่อนเลย นี่จริงๆก็ต้องชโลมน้ำมันด้วยนะครับ ใส่น้ำมันไปก่อน อันนี้ผม รวบรัดตัดตอนให้ดู อืม แล้วก็ตามด้วยสปริง สปริงเนี่ย เอาข้างที่ทีๆลงนะครับ จะมีทีมีห่าง เอาข้างที่ทีลง ลงไป ตามด้วยแหวน ใส่เข้าไป ตามด้วยกระบอก ตัวนี้ ถ้าแหวนมัน ปลิ้นมันไม่ตรงมันจะ ลงไม่สนิทนะครับ นี่แหวนลงลงสนิทแล้ว ก็ใส่น็อตตัวนี้เข้าไปก่อน พื้นที่ครับแคบจะทำงานลำบากหน่อยครับ โอเค จากนั้น สวมกระบอกโช้คเข้าไปเลย ก่อนประกอบก็พยายามชโลมน้ำมันหรือจระบีหน่อยนะครับ น้ำมันก็ได้จระบีก็ได้ ใส่เข้าไป แล้วก็ ใส่น็อตตัวนี้ เล็งให้ดีนะครับ ถ้าไม่ตรงมันไม่เข้าให้นะครับ เนี่ย ไม่รู้มันตรงให้ผมหรือเปล่า อันนี้คิดว่าตรงแล้ว โอเค ขันน็อตให้แน่นนะครับตัวนี้ อ่ะ แล้วก็มาดูฝั่งซีล อันนี้จะมี ปลอกกันลื่น แล้วก็มีแหวน แล้วก็ตามด้วยซีล เดี๋ยวผม ทาจระบีสักหน่อย ก็ ดูไม่ทันก็ ย้อนหลังดูเอานะครับ ใส่ซีลเข้าไป ใส่ให้ถูกข้างนะครับซีล ซีลเนี่ยตัวที่มันมีเบอร์ซีลเนี่ย มันจะบอกไซส์บอกขนาดซีลอยู่เอาไว้ข้างนอกนะครับ ทีนี้เราจะเอาซีลเข้าได้ยังไง ไม่มีบล็อก อ่ะ มาใช้วิชา วิชามารชาวบ้านเรานี่นะ แล้วก็ใช้ค้อนตีไป เวลาตีตีให้เป็นนะครับ ตีไม่เป็นนี่ เดี๋ยวค้อนจะไปโดนขอบไอ้นี่นะครับ ขอบแกนโช้ค ทำให้แกนโช้คเป็นรอยนะครับ ตีไปเรื่อยๆ ตีก็ตีออกนี่ครับ ตีออก ตีออก อย่าให้มันโดน เคาะไปเรื่อยๆครับ เคาะไปจนสนิท แล้วก็ เอานี่ออกไป แล้วก็ใส่กิ๊บล็อก ใส่กิ๊บล็อกเสร็จ ก็ ใส่ยางกันฝุ่นเข้าไป ก็คือเสร็จครับ แล้วเราค่อยมาถอดน็อตตัวนี้ออก แล้วก็เติมน้ำมันครับ แต่วิธีการเติมน้ำมันครับ ผมจะบอกเคล็ดลับให้ วิธีการเติมน้ำมัน ไม่ต้องไปตวงนะครับ ไม่ต้องไปตวงเลย นี่ กดโช้คลง กดโช้คลงให้สนิท นี่ครับ ให้สนิทอย่างนี้ นี่ครับ ดันลงไปให้สนิท แล้วเติมน้ำมันเข้าไป เติมจนเต็มนะครับ เติมจนเต็มเนี่ย ไล่ลมด้วย คอยไล่ลม ไล่ลมเสร็จก็เติมน้ำมันเข้าไป ให้เต็ม เนี่ย คือมันจะได้มาตรฐาน โอ้ เสียง เสียงรถดัง ถ่ายทำข้างถนน นี่ครับ กดลงไปอย่างนี้ แล้วก็เติมน้ำมัน เติมจนเต็มนะครับเนี่ย เต็มในในระดับนี้ ถ้าไปดึงโช้คขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วไปเติมน้ำมันให้เต็มนะครับ โช้คใช้งานไม่ได้นะครับ จะแข็งเลยนะครับ มันจะแข็งมาก ห้ามไปดึงขึ้นนะครับ อย่าให้กดให้สุด อันนี้คือเทคนิคง่ายๆครับในการเติมน้ำมันโช้ค โอเค ประมาณนี้แหละครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม